ถึงบ้านแล้วเด้อพี่น้อง ทุลักทุเลกว่าสิฮอดบ้าน นี่ มาแล้วก็มาลงสวนเลยค่ะ ดอกไม้ข่อยออกดอกไว้ทาแล้ว อย่างหลาย แต่ว่าสวนยายอิงอย่างรกบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยอิหยังเลยพี่น้องเอ้ย ดอกทิวหลงทิวลิปก็บ่ได้ปลูก ตั้งใจว่าสิเอาทิวลิปมาปลูก แต่กุหลาบก็งามงาม กุหลาบข่อยงามอยู่ ท่าเจ้าของอยู่ งามคือเจ้าของ นี่ก็บ่ดอก เดี๋ยวค่อยๆเบิ่งหลายๆอย่างเนาะพี่น้องกำลังออกดอกกำลังจอ กระเทียมก็โอเคอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งจักหน่อย นี่ ดอกไม้ข่อยพูน อากาศยี่สิบองศาเย็นสบายจ้ะพี่น้องจ๋า เย็นสบาย ยี่สิบองศา เดี๋ยวข่อยสิมานั่งเว้าให้ฟังเด้อว่าการเดินทางทุลักทุเลอย่างคัก <laughs> กว่าสิได้ขึ้นเครื่องรอสิบแปดชั่วโมงพี่น้องเอ้ย เมื่อย ปลากระเทียมก็ยังโอเคอยู่ค่ะ สิได้กินอยู่ดอกลงหัวแล้วกระเทียมพี่อิงเพิ่นลงหัวแล้วเด้อนะ นี่ เดี๋ยวจั่งใดยายอิงสิมาถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้ขอย่างเบิ่งกุหลาบจักหน่อยก่อนพี่น้อง ดอกไม้กำลังเริ่ม เริ่มผลิ อัน ว่าสิอันบ่ทันเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็โอ้ย มันนั่นพอดีว่ายายอิงนอนไปแล้วตื่นหนึ่งเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสินอนอีกอยู่ค่ะ เก็บของเก็บหยังจัดของจัดหยังแล้ว ดอกไม้บ้านยายอิงกำลังออกดอก นี่ แต่เดี๋ยวยังบ่ทันได้บ่ทันได้นั่น กลับมาก็สิมาจัดระเบียบมันก่อนสวนพี่น้องเอ้ย หกอื้อคือ <laughs> หกอื้อคือบอกจั่งซี้ก็แล้วกัน นี่ บักหลาน้อยเป็นใดบักหลาน้อยนี่ เห็นบ่ทิวกุหลาบบ่ทันได้เอาหุ่นเอาหยังเด้ เนี่ยทิวกุหลาบของยายอิง วันนี้บักหลาน้อยคิดฮอดบักหลาน้อยคิดฮอดแม่อ๋อบักหลาน้อยคิดฮอดแม่อืมบักหลาน้อยคิดฮอดแม่อืมหอมโชว์สะโอ้ยกอดโชว์เลยพุ่นน่ะคิดฮอดแม่หลายอืมคิดฮอดกันหลายพี่น้องอืมคิดฮอดบักหลาน้อยหลายอืมอีหลาน้อยไปไสล่ะ อากาศดีค่ะ อากาศดี นี่น้องทิกซี่เบลก็อยู่นี่แหละนี่ <laughs> ทิกซี่เบล <laughs> โอ้ยอย่าไปถูกต้นไม้แม่ไปถูกต้นไม้แม่ เดี๋ยวอันพี่อิงสิมาเฮ็ดอันคลิปให้เบิ่งอีกเนาะ ช่วงนี้กะ ขอย่างชมสวนเจ้าของจักหน่อยก่อน เดี๋ยวสิเข้าไปนอนต่อ เพราะว่าแยกของแยกหยังเสร็จแล้ว แต่เช้าพี่อิงมาฮอดประมาณสิบโมงเช้าๆที่นี่เด้อค่ะ ก็สิเป็นประมาณสี่โมง สี่โมงแลงอยู่เมืองไทยล่ะ แต่ว่าพี่อิงเดินทางทรหดอดทนในการรอไอ้ อ่า เครื่องสิบแปดชั่วโมงพี่น้อง ดอกไม้กำลังงาม กะมาชมความงามในสวน แล้วก็อากาศเย็นสบาย เออ ยายอิงได้กลับมาฮอดบ้านแล้ว ยายอิงมีความสุขแล้วบัดเนี่ย มาฮอดบ้านเจ้าของแล้วค่ะ หลังจากที่เฮารอ รอว่าจั่งใดเฮาสิกลับบ้านยามใดน้อ ได้กลับบ้านละ ดีใจหลาย ได้กลับบ้าน อันเพราะว่าได้เดินทางมาฮอดบ้านแล้วก็รู้สึกว่าโล่งแล้วบัดทีเนี้ย ความกลัวก็บ่ค่อย บ่ค่อยกังวลแล้วพี่น้อง <laughs> กะซั้นมันกังวล เอาละจ้า เดี๋ยวจั่งใดเนาะ มื้ออื่นพู้นล่ะ ยายอิงจั่งอีมาเก็บ เก็บรายละเอียดในสวนของยายอิง แล้วก็สิถ่ายต้นหมอกต้นไม้ของยายอิงให้เบิ่ง ยังบ่เป็นระเบียบเรียบร้อยหยังเด้อพี่น้อง รกรกบอกเลยว่าสวนยายอิงอย่างรก แล้วก็ปีนี้ตั้งใจว่าสิไปหาดอกทิวลิป คิดว่าสิหาดอกทิวลิปมาอั่นใส่กระถางใส่หยังอีกว่าเดะ แต่ว่าบ่เป็นหยังดอกปีหน้าค่อยปลูก มัน มันบ่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าดอกทิวลิปมันก็สิเป็นอั่น มันสิเป็นนี่ละ มันสิ มันเป็นอีเป็นดอกแล้ว ดอกไม้อย่างพวกลิลลี่ลิหยังเสียก็เกิดแล้ว ดอกไม้ลิลลี่ที่เปิด อ่า ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วเริ่ม เริ่มเกิด เดี๋ยวยายอิง อันสิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งลูกชายข้อย โอ้ย ลูกชายข้อยน่าฮักบ่ น่าฮักแท้ <laughs> กุหลาบก็คือสิดก คือสิงามอยู่ค่ะปีเนี้ย กุหลาบ พวงกุหลาบพุ่นน่ะ เห็นบ่ ซุ้มกุหลาบ ซุ้มกุหลาบแต่ละซุ้มของยายอิงปีนี้ คิดว่าสิออกดอกอย่างคัก กะเดี๋ยวจั่งมาเบิ่งรายละเอียดกัน เพราะว่าเห็นดอกจอตะเมาะตะแมะตุมุติมิแล้วดีใจคัก ยายอิงดีใจหลายมาฮอดบ้านแล้ว เอาละจ้ะ คลิปนี้สั้นๆฝากไว้แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า